สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้พระเอียงพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องเอียงเพิ่งเลิกงานมานะคะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่ายสามบ้านเฮานะคะ พี่น้องข้าวเที่ยงเอียงนะคะ พี่น้องมื้อนี้เอียงสิพาพี่น้องมากินอ่อมเครื่องในค่ะอ่อมเครื่องในหมูนะคะเนี่ยอ่อมเครื่องในหมูก็สิมีตับแน่กับอ่าหัวใจมันแน่นะคะ พี่น้องมาเบิ่งว่าเอียงมีหยังกินแน่ก็มีอ่อมเครื่องในหมูนี่อันน้ำพริกอ่องค่ะ แคบหมูค่ะน้ำพริกอ่องพี่เพิ่นให้มาส้มผักเสี้ยนค่ะ ที่เจ้าของคั้นเองแล้วก็ผักกับสิมีแตงกวานะคะ พี่น้องนะคะ มากินนำกันแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง จังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะก็จังใดก็อย่าลืมกดไลค์นะพี่น้อง กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อกันค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆค่ะ แต่ฮักกันไปโดนๆเนาะอืมแซ่บเนาะมื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวข้าวเจ้าเดี๋ยวก็นึ่งปั้นได้ค่ะมีน้ำพริกอ่องกับไข่ต้มนี่พี่น้องอืมแคบหมูก็ต้องคู่กับน้ำพริกอ่องเนาะพี่น้องอืมเอี่ยงเป็นคนมักกินอันอ่อมข้าวเจ้านึ่งแบบว่าให้มันเหนียวคือข้าวเหนียวค่ะเนี่ย ปั้นได้เลย ไข่ต้มกับน้ำพริกอ่องอืมแซ่บพี่น้องมาเด้อทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลกค่ะมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องอืมส้มผักเสี้ยนแซ่บค่ะแซ่บพี่น้องเข้าท่า อืมครับ แกงแบบลาวๆเขาจะใส่ข้าวคั่วพี่น้อง หิว อืม ใส่ผักอีเลิศแห้งสีแซ่บพี่น้อง ไปสักพูค่ะ แห้งสีแซ่บ ผักไทยอยู่นี่ได้ซื้อกินเบิดพี่น้อง หน้าร้อนเนี่ย ยังได้กินผักไทยค่ะ เพราะว่าเขาปลูกได้ เดี๋ยวยังมีคลิปให้เบิ่งนะคะสวนผักเอียง อืม คนไทยในต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> หากินหยังก็ยากยากอยู่ค่ะเราก็ต้องดัดแปลงเฮ็ดกินเองเบิด อืม แซ่บพี่น้อง หิวข้าว ตอนเบรกก็กิน <coughs> ผลไม้พี่น้องห่อผลไม้ไว้กิน ผมผักเสียนนี่มีคนถามเอียงมาว่า รสชาติเป็นจั่งใด รสชาติคือส้มผักเสี้ยนไทยเลยค่ะ ก็ต้องคั้นออกคือบ้านเราเบิดคุอย่างพี่น้อง กินคือบ้านเราเบิด แซ่บค่ะน้ำพริกเพิ่น อืม หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ถ้าสาววานรบ่คุยก็อย่าโทษกันเด้อ หิวคักหิวแน่ มื้อนี้อยากร้อนอยู่ค่ะ เยอรมันยี่สิบหกองศา มันสามารถแบบอยากเย็น ไข่ต้มเข้ากันค่ะ กับอันน้ำพริกอ่อง อืม อย่างมักใส่ผักนางเลิศอะค่ะ คือสิหอม แต่อันนี้บ่มีแล้วค่ะ คลิปหน้าพี่น้องไม่มีที่ให้ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ค่ะพี่น้องเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะจังใดกะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง แต่จังใดก็อย่าลืมกันกดกระดิ่งไว้นะคะ ถ้าเอียงลงคลิปใหม่ๆนี่พี่น้องสิสามารถติดตามรับชมได้เลยค่ะ จังใด